สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเบสกับแม่จะมาเล่นเกมทายใจกันค่ะ เดี๋ยวเบสนะคะจะเป็นคนเริ่มทายของแม่ก่อนนะคะ มาเลยค่ะคำถาม
ชอบสีอะไร
สีม่วง
ถูก
ชอบกินอาหารอะไร
ไก่ย่าง
ส้มตำ
ชอบกินน้ำอะไร
ชาเขียว
ชานมไข่มุก
โอ้ย
ชอบดาราคนไหน
มาริโอเมาเลอร์
ถูก
ชอบนักร้องคนไหน
ไดโดฟิน
นนทนนท์
ชอบละครเรื่องอะไร
ทองเอกหมอยาท่าฉลง
ถูก
ชอบประเทศอะไร
ฝรั่งเศส
ประเทศไทย
ชอบทำอะไรเวลาว่าง
เล่น TikTok
ดูซีรีส์
โอ้ยติดซีรีส์ละหนึ่ง เบสได้3คะแนนค่ะทุกคน
ไว
ต่อไปอาตาแม่แล้ว
ชอบสีอะไร
ชมพู
ถูกต้อง
ชอบกินอาหารอะไร
ไก่ทอด
หมูหวานค่ะ
ชอบกินน้ำอะไร
โกโก้
ถูกค่ะ
ชอบดาราคนไหน
พี่เวีย
มีอยู่โอ้ยถูกค่ะ
ชอบนักร้องคนไหน
ที่มีข่าวล่าสุดเลย
พี่สงกรานต์
ถูกต้อง ใช่ชอบฟังเพลงเขา
ฟังอยู่
ชอบดูละครเรื่องไหน
เฮ้ยละครพี่เวียอีกอ่ะพี่เวียเล่นอะไรอ่ะ
เยอะมากเรื่องแรกของพี่เวีย
พลิกดินสู่ดาว
เฮ้ยถูกค่ะเฮ้ย
ชอบประเทศอะไร
เกาหลี
ถูกค่ะ
ชอบทำอะไรในยามว่าง
เต้น TikTok ดูซีรีส์
ให้แม่ไปเถอะเพราะว่าแม่ชนะแล้วค่ะทุกคนสรุปเกมวันนี้นะคะแม่เป็นผู้ชนะค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะผู้ชนะก็ต้องได้รางวัลนะคะนี่เลยค่ะทุกคนทะแดม
เย
จริงๆรางวัล้นี้ก็ตั้งใจจะให้แม่อยู่แล้วแหละก็คือเอาเกมมาเล่นเฉยๆแต่จริงๆอ่ะตั้งใจซื้อมาให้แม่อยู่แล้วนี่เลยค่ะทุกคนสกอตลังนกแท้โรยัลโกลด์น้ำตาล 0% ลังนกแท้สีเหลืองทองจากถ้ำธรรมชาติ 100% ค่ะให้แม่ไปเลยนะคะให้ดูแลสุขภาพจะได้สดใสแข็งแรงเหมือนเดิมนะคะบอกเลยนะคะว่า gift box นี้นะคะทุกคนดี